วาไรตี้ db22 ภูมิใจเสนอ นวนิยายตื่นเต้นเร้าใจ จากผลงานของสยุมภู ทศพล แผนลับ แหกค่ายนรก แผนการแหกค่ายอันดับแรกของพวกเราก็คือยังเสียงบรรดาเชลยศึกที่ยังมั่นคงในความรักชาติ ว่ายังพอจะมีอยู่สักกี่คน การกระทำเช่นนี้เป็นการเสี่ยงเพราะความลับอาจจะรั่วไหลไปถึงหูของพวกผู้คุม แต่เราก็ไม่มีทางเลือกที่ดีกว่านี้อีกแล้ว แผนการของเราถูกกระซิบบอกเล่าต่อๆกันไปทั่วค่ายทั้ง3แดนด้วยความระมัดระวัง พวกเราในแต่ละแดนก็เริ่มสะสมอาวุธและเก็บซ่อนเอาไว้ประจำตัว โรงตีเหล็กที่พวกเราทำงานประจำเริ่มลักลอบผลิตเหล็กแหลมและใบมีดออกแจกจ่ายพวกเราในขณะที่พวกผู้คุมเผลอ แผนการทุกอย่างของเราดำเนินไปอย่างเชื่องช้าในระหว่างนี้พวกเราก็ยังออกทำงานภายนอกค่ายกันตามปกติ พวกเราพยายามทำความใกล้ชิดกับประชาชนชาวไทยดำให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อประโยชน์ในวันข้างหน้า ตามกำหนดการ 6 เดือนข้างหน้าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราตระเตรียมเอาไว้อย่างซ่อนเร้นจะต้องเป็นผลสำเร็จเราทำงานกันอย่างใจเย็น ใจเย็นเพื่อรอคอยความหวังครั้งสุดท้ายในการแหกค่ายครั้งนี้ ถึงแม้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะพลังคลืนลงพวกเราทุกคนก็พร้อมที่จะแลกชีวิตกับพวกมันจนถึงที่สุด การแตกแยกของบรรดาเชลยในตอนนี้แบ่งออกเป็นสองพวก พวกที่มีจิตใจฝักใฝ่เอ็นเอียงไปในทางศัตรูเริ่มจับกลุ่มกันแล้วฝากตัวเป็นลูกน้องของอู๊ดสำอางเนตรและจากกระจ่าง ซึ่งขณะนี้กลายเป็นหัวหน้าเชลยศึกไปโดยปริยาย ในจำนวนนี้มีอดีตสิบเอกพลร่มจากป่าหวายลพบุรีรวมอยู่ด้วย ถ้าผมจำไม่ผิดไอ้หมอนี่ชื่อสิบเอกสมาน อดีตของมันเท่าที่ผมทราบถูกทางราชการทหารไล่ออกเนื่องจากคดียาเสพติดและฉ้อโกงเงินหลวง ไอ้หน้าไหนที่กองทัพบกไทยเลี้ยงไม่ได้มันก็เลวยิ่งกว่าหมา พวกเราบางคนมักพูดขึ้นลอยๆเมื่อไอ้หมานเดินผ่านกลุ่มของพวกเรา คำพูดดังกล่าวก็สร้างความโมโหโกธาให้แก่มันอย่างมากมาย เมื่ออยู่ในห้องขังภายหลังเลิกงานพวกเรามักจะหาเรื่องยั่วยวนพรรคพวกของมันอยู่บ่อยๆครั้ง จนบางครั้งต้องใช้กำลังปะทะกันอยู่เป็นประจำ และบางครั้งที่มีเรื่องทะเลาะวิวาทกันพวกมันมักจะหาโอกาสไปฟ้องบรรดาผู้คุมใส่ความพวกเราต่างๆนานา และแน่นอนเหลือเกินสิ่งที่ติดตามมาในเวลาต่อมาก็คือพวกเราต้องถูกลงโทษด้วยการลดอัตราอาหารหรือไม่ก็ถูกขังลืมอยู่ในห้องใต้ดินที่มีสภาพเหมือนกับขุมนรกนั้นกูมีโอกาสวันไหนไอ้พวกเหี้ยขายชาตินี่จะต้องตายก่อนไอ้แก้ว พวกเราบางคนโพล่งออกมาอย่างเหลืออด จนผมต้องคอยปลุกปลอบให้ใจเย็นๆปลุกปลอบทั้งที่ใจของผมเองเดือดพล่านไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าพวกเขา ความคิดที่ผมตั้งเอาไว้หากวันใดพวกเราแหกค่ายสำเร็จไอ้พวกคนไทยขายชาติพวกนี้จะต้องได้รับการตอบแทนจากพวกเราอย่างสาสม บางครั้งเมื่อเราออกไปตัดไม้ในป่าผู้คุมจะให้เราพักเหนื่อยอยู่ในหมู่บ้านพวกไทยดำและนอกจากนั้นในระยะหลังๆพวกผู้คุมเริ่มไว้วางใจพวกเรามากขึ้นจึงทำให้พวกเราได้พูดคุยกับชาวบ้านและหาโอกาสสอบถามถึงหนทางภายนอกเขตอำเภอนี้ แต่ก็ไม่สู้จะได้ความกระจ่างชัดเท่าใดนักเนื่องจากประชาชนคนไทยดำไม่ค่อยจะมีโอกาสได้ออกไปนอกเขตดังกล่าวนอกจากจะมีคำสั่งจากเจ้าหน้าที่ของหมู่บ้านเท่านั้น ในวันอาทิตย์ต่อมาทางค่ายกักกันออกคำสั่งให้พวกเราหยุดพักผ่อน1วันซึ่งนับเป็นครั้งแรกที่เจ้าหน้าที่ของค่ายเริ่มกำหนดวันพักผ่อนให้กับเชลยศึกหลังจากที่เคยตะบี้ตะบันสั่งให้พวกผมทำงานกันอย่างหามรุ่งหามค่ำมาโดยตลอด พวกเราได้โอกาสก็เลยออกมานั่งอยู่กลางแสงแดดนอกเรือนขังพร้อมกับสูดอากาศที่บริสุทธิ์ด้วยความสบายอกสบายใจเป็นครั้งแรกในรอบ8เดือน บรรดาผู้คุมที่เคยเข้มงวดกวดขันก็ออกไปเดินอยู่รอบนอกรั้วรวดหนามด้วยท่าทางที่ไม่ค่อยจะสนใจพวกเราเท่าใดนัก ผม ครูสำรองศรีโบราณ ดุสิตกันทาวงศ์ สำราญสุทธิพงศ์และพวกหัวแข็งอีก 4-5 คนนั่งกอดเข่าคุยกันอยู่เงียบๆในขณะนั้นเองก็มีเชลยศึกคนหนึ่งโผล่พรวดออกมาจากเรือนขังด้วยท่าทางที่ลุกลี้ลุกลน พวกเราหันไปมองเขาก็ทำกริยาบุ้ยใบพร้อมกับชี้มือเข้าไปในเรือนขัง จากอากัปกิริยาดังกล่าวทำให้รู้ทันทีว่าจะต้องมีเหตุผิดปกติเกิดขึ้นในนั้นอย่างแน่นอน พวกผมทั้งหมดลุกขึ้นพร้อมกันพลูเข้าไปในเรือนขัง เมื่อโผล่ประตูเข้าไปเราก็เห็นเจ้าวุฒิซึ่งเป็นคนหนึ่งในจำนวนพวกเรากับสิบเอกสมานลูกน้องจากกระจ่างกำลังปะทะกันอย่างดุเดือด เชลยศึกหลายคนในห้องนั่งมองอยู่บนที่นอนอย่างเงียบๆไม่มีการห้ามปรามเพราะทุกคนคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาเหลือเกินสำหรับชีวิตประจำวันของเชลยศึก เจ้าวุฒิตัวเล็กกว่าไอ้หมานมากแต่มันก็สู้อย่างทรหดเสียงหมัดกระทบเนื้อดังผุผะได้ยินถนัดหู การต่อสู้ได้ดำเนินไปครู่หนึ่งไอ้หมานซึ่งรู้สึกว่าจะมีชั้นเชิงมากกว่าก็ทิ่มหมัดขวาเข้าที่บริเวณขากรรไกรดังสนั่น เจ้าวุฒิถลาวูบล้มตึงลงบนพื้นสำราญสุทธิพงศ์ซึ่งยืนมองอย่างมันเขี้ยวอยู่ข้างๆผมขยับตัวแต่ไม่เร็วไปกว่าผมซึ่งรีบเอื้อมมือไปตะครุบคอเอาไว้ก่อนพลางกระซิบ อย่าปล่อยมันตัดสินกันเอง สำราญสุทธิพงษ์ชะงัก ก็พอดีกับเจ้าวุฒิทรงตัวลุกขึ้นมาอีกครั้ง แต่แล้วก็ผงะหงายหลังลงไปอีกเมื่อไอ้หมานสืบเท้าซ้ายไปข้างหน้าหนึ่งก้าวเพราะก็ยกเท้าขวาฟาดผางเข้าซอกคอเจ้าวุฒิกระเด็นไปนอนฟุบอยู่ข้างๆแคร่ที่นอน แล้วโดยที่พวกเราจะทันคาดคิดเจ้าวุฒิผุดลุกขึ้นกระโจนผึ่งขึ้นไปที่หัวนอนของมันพร้อมกับเลิกเสื่อที่ปูนอนขึ้น มือข้างหนึ่งคว้าเหล็กแหลมที่พวกเราเตรียมซ่อนเอาไว้ตามแผนพุ่งพรวดไปใส่ไอ้หมานทันที ผมตัวชาวูบนึกไม่ถึงว่าเหตุการณ์มันจะรุนแรงถึงขนาดนี้ ในขณะที่ผมกำลังตกตะลึงอยู่นั้นครูสำรองสีโบราณก็กระโจนพรวดเข้าล็อกคอเจ้าวุฒิไว้ได้ทันควันปล่อยผมครูผมจะฆ่ามัน เจ้าวุฒิพยายามสลัดเพราะกับคำรามออกมาแต่ก็ไม่สำเร็จครูสำรองไม่ยอมปล่อยเขาแย่งเหล็กแหลมจากเจ้าวุฒิโยนไปให้พวกเราคนหนึ่งเก็บไว้ ไอ้หมานเลยถือโอกาสนี้วิ่งหนีออกไปนอกเรือนขังทันทีพร้อมกับมีเสียงตะโกนขึ้นมาข้างๆดังเฮ้ยผู้คุมมา พวกเราทั้งหมดผละออกจากกันแล้วเผ่นขึ้นไปนอนอยู่บนแคร่ที่นอนสงบนิ่งเหมือนกับไม่มีอะไรบังเกิดขึ้นอยู่ภายในห้องนั้น มีเรื่องอะไรกัน ไม่มีใครตอบทุกคนทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เจ้าบุคคุมคนที่ถามแค่นหัวเราะอยู่ในลำคอกวาดสายตาไปรอบๆห้องแล้วจับนิ่งอยู่ที่ใบหน้าอันบวมปูดของเจ้าวุฒิพร้อมกับยกมือขึ้นชี้หน้าตะคอกออกมาด้วยน้ำเสียงเฉียบขาด ออกมานี่ พอมันพูดจบก็หันหลังกลับเจ้าวุฒิลุกขึ้นเดินตามมันออกไปนอกห้องด้วยท่าทางโผเพ พวกเรารู้ว่ามันจะต้องนำเจ้าวุฒิออกไปสอบสวนอย่างที่ทำการของมันซึ่งอยู่นอกรั้วลวดหนามเหมือนเช่นที่มีการสอบสวนทุกๆครั้ง พอเจ้าผู้คุมนำเจ้าวุฒิออกพ้นประตูห้องผมรีบร้องบอกพวกเราทันที เก็บอาวุธที่ซ่อนเอาไว้ทิ้งไว้ข้างนอกก่อนผมมันจะต้องรู้จักไอ้หมานแต่คงจะเข้ามาค้นพวกเราแน่ๆ สิ้นเสียงของผมทุกคนต่างก็เผ่นเข้าหาหัวนอนของตัวเอง อาวุธทุกชนิดที่อยู่ใต้เสื่อหัวนอนถูกนำออกมาโดยฉับพลัน แล้วทุกคนก็เลี่ยงออกมานอกเรือนขังหาที่ซุกซ่อนที่ปลอดจากสายตาของพวกผู้คุมต่อไป ผมเดินคู่ไปกับครูสำรองสีโบราณเหลือบตามองดูผู้คุมบนป้อมยาม ได้จังหวะในขณะที่มันเผลอผมกับครูสำรองก็ดึงมีดปลายแหลมที่เหน็บไว้ตรงเอวใต้เสื้อสอดลงไปตรงชายคาโรงอาหาร ซึ่งผมคิดว่าคงจะพ้นจากสายตาของคนอื่นได้ ถ้าไม่มีการสังเกตกันอย่างจริงๆจังๆเสร็จแล้วพระออกมาพร้อมกับถอนหายใจด้วยความโล่งอก คุณคิดยังไงสำหรับเหตุการณ์เมื่อกี้เนี่ย ครูสำรองสีโบราณซึ่งเดินตามผมมาติดๆเอ่ยถามขึ้นมาเบาๆผมรู้สึกหนักใจครู กลัวแผนการของพวกเราจะแตกก่อนถึงเวลาแหกค่าย ตอนนี้ผู้คุมกำลังไว้ใจพวกเรามาก พวกมันไหวตัวที่เกิดความระแวงสงสัยพวกเราจะหมดโอกาสทันที ผมตอบครูสำรองเบาๆและเขาก็นิ่งไปครู่หนึ่งแล้วก็พูดขึ้นอีก คุณสังเกตบ้างไหม หมู่นี้เราไม่เคยได้ยินเสียงเครื่องบินบินผ่านมาเลย และอีกอย่างหนึ่งพวกมันก็ไม่ค่อยเข้มงวดกับเราเท่าไหร่ ไม่เหมือนเมื่อก่อนหรือว่าสงครามมันจะยุติลงแล้ว คราวนี้ผมชักจะคิดคล้อยตามเขาแต่ก็ยังออกความเห็นแย้งเขาไปว่าถ้าสงครามยุติลงจริงๆอ่ะพวกมันก็ต้องส่งเรากลับคืนประเทศไทยเป็นการแลกเปลี่ยนเชลยศึกกันตามสัญญาเจนีวาก็ถ้ามันไม่ยอมส่งพวกเราคืนแต่จะกักเราไว้ให้เป็นพวกมันล่ะ ครูสำรองสีโบราณแย้งออกมาด้วยความกังขา ผมมองหน้าครูสำรองนิ่งและพอที่จะอ่านจิตใจเขาออกว่าในขณะนี้เขากำลังมีความคิดเช่นไร ผมไม่เคยหวังว่ามันจะส่งเรากลับไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้นนะโอกาสเป็นของเราเมื่อใดใครดวงดีก็รอด ผมตอบเข้าไปคราวนี้ครูสำรองยิ้มออกมาได้เขาเอื้อมมือมาจับต้นแขนผมบีบแน่นในตาฉายแววแห่งความหวังให้เห็นชัดแจ้ง และก่อนที่ผมจะพูดอะไรออกมาอีกเสียงนกหวีดจากผู้คุมก็ดังถี่ขึ้น อันเป็นอนัสัญญาณในการเรียกรวมแถวอย่างกระทันหันนั่นเอง ทุกคนต่างทยอยกันออกมาเข้าแถวหน้าเรือนขังอย่างเงียบๆไอ้คอลายเดินนำหน้าตายทหารประจำค่ายอีกสองคนเข้ามายืนอยู่เบื้องหน้าแถว มันกวาดสายตามองดูพวกเราทีละคนและพูดขึ้นว่า เราเข้าใจและรู้ถึงความรู้สึกของเชลยทุกคนดีความตึงเครียดของอารมณ์ทำให้เกิดความไม่สงบขึ้น การก่อวิวาทเป็นการผิดกฎระเบียบของค่าย ทางค่ายมีมติที่จะไม่ลงโทษในครั้งนี้แต่เรามีข่าวดีจะแจ้งให้ทุกคนรู้ ทุกคนโปรดไปรวมกันที่ห้องประชุมหัวหน้าค่ายจะเป็นผู้ชี้แจงด้วยตนเอง สิ้นคำพูดของไอ้คอลายตัวแสบ พวกเราต่างก็งงงันโดยนึกไม่ถึงว่าเหตุการณ์มันจะกลับตาลปัตรไปอย่างนี้แน่นอนทุกคนย่อมคิดกันว่าถ้าจะต้องมีการลงโทษทั้งสองคนที่เรื่องเกิดขึ้น แต่ถึงกระนั้นก็ไม่มีใครที่จะไว้วางใจในเหตุการณ์และเล่ห์เหลี่ยมของพวกมัน ทั้งนี้เพราะตลอดเวลาที่พวกเราตกมาเป็นเชลยก็ได้พบแต่คำพูดที่กลับกรอกและหลอกลวงจากพวกมันอยู่ตลอดเวลา ทุกคนเดินเป็นแถวตรงไปยังโรงประชุมที่อยู่นอกรั้วลวดหนามของแดนหนึ่งซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณ80 เมตร มันจะมาไม้ไหนกันแน่วะ ชาตินกน้อยเชลยศึกหัวแข็งซึ่งเดินอยู่ข้างหลังผมบ่นพึมพำออกมาเบาๆถึงว่าสิกูชักสงสัยว่าผมมันจะต้องมีรายการอะไรมาแหกตาพวกเราอีกมั้งเนี่ย อีกคนพูดขึ้นอย่างหงุดหงิด เมื่อถึงโรงประชุมทุกคนต่างก็ยึดเอาไม้ยาวที่เรียงรายอยู่เป็นแถวๆเป็นที่นั่ง บริเวณที่ว่างหน้าเก้าอี้มีโต๊ะยาวพร้อมเก้าอี้อีก3ตัวห่างออกไปทางเบื้องหลังเล็กน้อยถูกประดับด้วยม่านสีแดงมีตาค้อนเคียวสีทองประดับอยู่ด้านบนสุดและถัดลงมาเป็นรูปโฮจิมินห์พร้อมด้วยธงสีเหลืองมีดาวแดงอยู่ตรงกลางมองเห็นสะดุดตา สักพักใหญ่ๆไอ้คอลายก็เดินนำหน้านายทหารคนหนึ่งเข้ามา ชายผู้นี้รูปร่างผอมสูงใบหน้าซีดมองดูเหมือนกับคนอมโรค อายุผมกะดูไม่ต่ำกว่า50 ปีขึ้นไป ไอ้คอลายแนะนำให้พวกเรารู้ว่าชายผู้นี้คือหัวหน้าค่ายคนใหม่พร้อมกับสั่งให้พวกเราทุกคนยืนขึ้นเป็นการกระทำความเคารพมันด้วย หลังจากพวกเราได้รับอนุญาตให้นั่งลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หัวหน้าค่ายกักกันคนใหม่ก็กล่าวออกมาด้วยเสียงเบาๆเป็นภาษาไทยค่อนข้างชัดเจนว่า สวัสดี เชลยไทยที่รักทั้งหลาย วันนี้เรายินดีมากที่ได้มีโอกาสได้พูดคุยกับทุกๆคน เรามีบางสิ่งบางอย่างที่จะให้บรรดาเชลยไทยได้รับรู้ไว้ มันหยุดเว้นระยะนิดหนึ่งแล้วกล่าวต่อไปถึงสงครามระหว่างอเมริกากับ vietnam ซึ่งดำเนินการสู้รบติดต่อกันมาหลายปีแล้วมันอ้างว่าเนื่องจากอเมริกาได้เข้ามารุกรานในแหลมอินโดจีนด้วยความไม่เป็นธรรม ดังนั้นในไม่ช้าก็ต้องพ่ายแพ้แก่มันโดยเด็ดขาด และในขณะนี้อเมริกากำลังยื่นข้อเสนอและข้อตกลงยอมปราชัยโดยจะยอมยุติสงครามภายในภูมิภาคส่วนนี้อย่างสิ้นเชิงและมันย้ำอีกว่าขณะนี้อเมริกากำลังเจรจากับ vietnam เหนืออยู่ที่กรุงปารีสเพื่อเซ็นสัญญาสงบศึกกันอยู่แล้ว พวกเรามารู้ความจริงภายหลังว่าเหตุที่ทำให้ vietnam เหนือยอมเจรจาสงบศึกก็เพราะอเมริกาได้ถล่มเมืองฮานอยด้วย B-52 แหลกลานเป็นหน้ากลองเป็นเวลาติดต่อกันถึง12วันในเดือนธันวาคมที่ผ่านมานี้เอง ข่าวดีจากหัวหน้าค่ายกักกันทำให้พวกเราทุกคนตื่นเต้นสุดขีด ความหวังที่จะได้กลับคืนสู่ประเทศไทยมองเห็นอยู่แค่เอื้อม แต่แล้วคำพูดต่อมาของมันก็ทำให้ผมได้เห็นธาตุแท้ของพวกมันยิ่งขึ้น เมื่อสงครามสงบ แต่ละฝ่ายจะส่งคนของฝ่ายตรงกันข้ามที่จับไว้กลับคืนสู่บ้านเกิดเมืองนอนของตน เราก็จะส่งพวกคุณกลับไป เมื่อทุกคนเป็นคนดีมีความก้าวหน้าหากใครยังไม่ก้าวหน้าเราก็จะต้องอบรมเอาไว้ก่อน สิ้นคำพูดของมันแทบทุกคนหน้าซีดบางคนแอบถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่เพราะรู้ดีว่าความก้าวหน้าที่มันพูดถึงก็คือการยอมเอนเอียงไปเข้ากับฝ่ายมันและทำตัวเป็นปรปักษ์กับรัฐบาลไทยนั่นเอง จบคำชี้แจงเราก็รับคำสั่งให้กลับเข้าสู่แดนขังทันที เมื่อทุกคนเข้ามารวมกันอยู่ในเรือนขังเสียงเอะอะโวยวายก็ดังขึ้นไม่ได้สับ ชาตินกน้อยเป็นคนแรกที่แหกปากโวยออกมาอย่างเหลืออด เว้ย ใครอยากจะเป็นผู้ก้าวหน้าก็เชิญเลยบางทีอาจจะถูกส่งกลับบ้านก่อนก็ได้โถ่สังคังทุย ทุกคนวิพากษ์วิจารณ์กันแซดผมกับครูสำรองเดินเข้าไปที่แคร่นอนเพียงแวบเดียวที่สายตามองผ่านหัวนอนผมรู้สึกผิดปกติทันที หมอนและผ้าห่มซึ่งผมวางทับเอาไว้อย่างดีได้ถูกเลื่อนออกจากกันในลักษณะที่จะต้องถูกรื้อค้นจากบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ในขณะที่พวกเราออกไปประชุมอยู่ข้างนอก ผมหันขวับไปมองครูสำรองก็เห็นเขายืนขมวดคิ้วมือเท้าสะเอวมองดูที่นอนของเขาอยู่เช่นกัน ครูผมเรียกครูสำรองเบาๆเขาหันมาทางผมเป็นเชิงถาม ผมเดินเข้าไปหาพร้อมกระซิบ ผมรู้สึกว่าในห้องขังของเราจะถูกผู้คุมค้นในตอนที่วันเรียกเราไปประชุม ครูคิดแบบผมหรือเปล่าครูสำรองพยักหน้าเห็นด้วย ถ้าอย่างนั้นมันต้องระแวงแน่ๆมันฉลาดมากที่ไม่ได้แสดงให้เราเห็นว่ามันเริ่มจะรู้แล้วว่าในขณะที่พวกเราคิดยังไงกัน มีทางเดียวที่พวกเราจะทำได้ก็คือหยุดการเคลื่อนไหวทุกด้านเอาไว้ ออกทำงานตามปกติอย่าให้มันสงสัยได้ พอผมพูดขาดคำเจ้าวุฒิก็เดินกลับเข้ามาในเรือนขัง พวกเราพลูเข้าไปรุมล้อมพร้อมกับซักถาม มันว่ายังไงบ้างวะ วุฒิถอนหายใจแล้วตอบว่าแปลกดีว่ะ ตอนแรกอ้วนนึกว่าจะถูกขังเดี่ยวในห้องใต้ดินซะแล้ว ไม่งั้นน่ะมันกลับพูดดีแถมปลอบอ้วให้ทำใจเย็นๆมันบอกว่าถ้าอ้วเป็นคนดีแล้วจะได้กลับบ้านเร็ว ว่าไม่เข้าใจเลยว่ะมันจะเอายังไงกับพวกเรากันแน่ มันถามหรือเปล่าว่ามีเรื่องทะเลาะอะไรกับไอ้หมานน่ะพวกเราซักตอบ ถามแต่ว่ามีเรื่องกับเสาเย้าแย่แล้วก็เกิดอารมณ์โมโหที่ได้ฟาดปากกันขึ้น ไอ้หมานก็พูดแบบนี้เหมือนกัน แล้วไอ้หมานไปไหนทำไมลื้อกันมาคนเดียวมันบอกให้อ้วกลับมาก่อนส่วนไอ้หมานยังคงนั่งคุยกับมันที่โน่น ผมกับครูสำรองสีโบราณหันมาสบสายตากันนิ่งเป็นอันรู้แน่ชัดว่าระหว่างที่วุฒิถูกผู้คุมนำกลับมาเรือนขังนั้นไอ้หมานคงจะนั่งสารแหนตอหลุดตอแหลประจบประแจงผู้คุมและคงจะขายพวกเราเพื่อความสุขสบายของมันไปเรียบร้อยแล้ว ก็พอดีพรรคพวกของจ่ากระจ่างและอูดสำอางเนตรเตรเข้ามาใกล้ๆเพื่อจะฟังคำวิพากษ์วิจารณ์และข้าไปบอกลูกพี่ของมันก็เลยทำให้พวกเราหยุดซักถามวุฒิแล้วพากันแยกย้ายไปพักผ่อนต่อไป ในจำนวนนกสองหัวซึ่งเป็นสมัครพรรคพวกของจ่ากระจ่างมีอีกคนหนึ่งซึ่งแสดงตัวเป็นปรปักษ์กับพวกเราอย่างเปิดเผยก็คือจำลองศรีโชติ พวกเรามักจะเรียกกันอย่างติดปากว่าไอ้ด่าง เนื่องจากมันถูกไฟคอกในบังเกอร์ตอนที่ฐานถูกโจมตีแตก เมื่อจำลองศรีโชติถูกจับเป็นเชลยศึกพวกเราก็พยายามหอพิ้วเข้ามาจนถึงค่ายเชลยทั้งที่ตัวของจำลองศรีโชติเองจะถูกทหารเวียดกงยิงทิ้งตั้งหลายครั้งหลายหน แต่พวกเราก็ได้ขอร้องเอาไว้โดยสัญญาว่าจะไม่ให้การเดินทางล่าช้าแต่อย่างใด ด้วยความสงสารพวกเราประคับประคองไอ้ด่าง มาจนกระทั่งถึงค่ายกักกัน ต่อจากนั้นจำลองศรีโชติก็ได้รับการพยาบาลจนบาดแผลหายสนิทด้วยกระมวลสันดานที่เห็นแก่ตัวและความคลี่คลาดต่อความทุกข์ทรมานหรืออาจจะเป็นเพราะความโง่เง่าหรือความบัดซบของเขาก็ได้ที่ทำให้จำลองศรีโชติคิดแปรพักเข้าข้างศัตรูไปอย่างสิ้นเชิง ในเวลาต่อๆมาพวกเรามักจะได้เห็นไอ้พวกขายชาติทั้งหลายมักมีอัตราอาหารพิเศษนอกเหนือไปจากเชลยศึกคนอื่นๆอย่างสังเกตเห็นได้ชัด และแทบทุกครั้งเมื่อเชลยศึกขายชาติเหล่านี้ออกไปพบกับนายทหารหัวหน้าค่ายนอกที่คุมขังคราวใด ตอนกลับมาพวกมันก็จะมีของกินของใช้ติดไม้ติดมือเข้ามาแบ่งปันกันระหว่างพวกนกสองหัวอยู่เป็นประจำพวกเรารู้ดีว่าทำไมพวกมันจึงรับอัตราอาหารพิเศษจากค่าย ถ้าพวกมันไม่ทำประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่งให้กับศัตรูแล้วพวกมันจะไม่มีวันได้รับสิ่งตอบแทนจากพวกนั้นอย่างเด็ดขาด ในทำนองเดียวกันเชลยศึกหัวแข็งที่ถูกเรียกตัวไปสอบสวนจากนายทหารประจำค่าย ผลที่รับก็คือการขู่เข็นการทรมานต่างๆนานาที่พวกมันจะสรรมากระทำกับพวกเราอย่างโหดร้ายทารุณ ภายหลังเราถึงได้รู้อย่างแน่ชัดว่าความลับต่างๆของทางทหารหรือจุดอ่อนของรัฐบาลไทยตลอดจนแผนผังของกองบัญชาการทหารสูงสุดของกองทัพไทยได้ถูกเขียนขึ้นโดยฝีมือของจ่ากระจ่างทั้งสิ้น จ่ากระจ่างผู้นี้เป็นคนมีความรู้สูงเคยถูกคัดเลือกตัวไปเรียนวิชาการรบแบบกองโจรร่วมกับทหารอังกฤษในมาเลเซียมาแล้ว และยิ่งไปกว่านั้นจ่ากระจ่างยังเคยผ่านการอบรมวิชา FAG หรือผู้นำอากาศยานหน้าเช่นเดียวกับผมแต่คนละรุ่น กลวิธีและความลับตลอดจนรหัสในการติดต่อทำงานกับเครื่องบินได้ถูกจ่ากระจ่างเปิดเผยกับเจ้าหน้าที่ควบคุมค่ายกักกันจนหมดสิ้น ผมไม่เคยนึกมาก่อนเลยว่าเขา จะกล้ากระทำการทรยศต่อชาติได้ถึงขนาดนี้ อาชีพนักรบรับจ้างของพวกเราได้ถูกตราหน้าว่าขายชีวิตเพียงเพื่อเงิน แต่ไม่มีใครรู้ซึ้งถึงส่วนลึกในหัวใจที่แข็งกระด้างหรอกว่าเมื่อถึงคราวที่ประจันหน้าห้ำหั่นกับอาริราชศัตรูแล้ว พวกเราจะสู้กันอย่างเลือดเข้าตา สู้ด้วยหัวใจที่ระลึกถึงพื้นแผ่นดินอารมณ์เย็นของเราโดยไม่ยอมให้ผู้หนึ่งผู้ใดล่วงล้ำยึดครองโดยเด็ดขาด ถึงแม้พวกผมจะพลาดโดนจับเป็นเชลยศึกแต่พวกเราส่วนหนึ่งก็ยังคงทำหน้าที่ต่อจากผมไปอีกจนถึงวินาทีสุดท้ายโดยไม่มีคำว่าขายชาติหรือทรยศต่ออาชีพของตัวเอง เหมือนอย่างพวกที่ได้เอ่ยนามมาแล้วอย่างเด็ดขาด ทหารรับจ้างหลายคนที่โดนจับมาเป็นเชลยศึกเขาผ่านอดีตที่ทุจริตผิดกฎหมายมาแล้วอย่างโชคโชน เขาเหล่านั้นเป็นบุคคลที่ไม่พึงปรารถนาของสังคม ชะตาชีวิตทำให้เขาเหล่านั้นก้าวเข้ามาสู่อาชีพที่ต้องขายชีวิตกินเพื่อความอยู่รอดของปากและท้อง แต่ทุกคนก็ไม่เคยขายชาติดังเช่นบางคนที่สวมเครื่องแบบอันมีเกียรติและโก้หรูแต่ทว่าจิตใจสกระปรกโสมมจนไม่มีอะไรจะเปรียบ